วันสบายๆแห่งการพักผ่อนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเติมพลังให้หัวใจดูหลักล้านมุมพักผ่อนระดับโลก และนี่ก็คือเขื่อนเชี่ยวหลานเมืองไทย เขื่อนรัชประภาอยู่ทางใต้ของเราเอง
สวยมาก ๆ เลย
แค่ได้เห็นวิวแรกใจก็พุ่งแรงเหมือนได้ชาร์จพลังได้เต็มที่ น้ำสีเขียวมรกตขนาดนี้ ธรรมชาติเล่นใหญ่เกินต้านจริงๆ เรากำลังล่องเรือเข้าสู่ใจกลางเขื่อน รอบข้างคือภูเขาหินปูนสูงตระหง่าน น้ำใสจนอยากจะกระโดดลงไปเล่นน้ำเลยทีเดียว ตื่นเช้ามาเจอวิวแบบนี้มันคือความสุขเรียบง่ายที่โคตรพิเศษเลยค่ะ และทุกมุมก็คือรูปโปรไฟล์ใหม่ได้เลย ที่นี่ไม่ได้มีแค่ความสวย แต่มันให้พลังให้หัวใจได้พัก ได้อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติไม่เคยพูด แต่เราสัมผัสได้ทุกวินาที และให้รอยยิ้มกับเราแบบไม่รู้ตัว ใครที่สนใจการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เราขอแนะนำที่นี่เลยนะคะ เขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนรัชประภาที่ที่หัวใจกลับมาสดใสได้อีกครั้ง ขอบคุณทุกการติดตามชม See you next time. Bye bye.